สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ มาพบกันกับพ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมทุกทุกวันนะคะ วันนี้โอกาสดีอีกแล้วนะคะ เราก็ฟ้าไม่ตกฝนไม่ลงเนาะเราก็ได้มาพบกับพ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราก็มาพบกับพ่อแม่พี่น้องประจำทุกวันนะคะ ถ้าหากฝนไม่ตกหรือสุขภาพดีนะคะ วันนี้ก็โอเคดีขึ้นเยอะนะคะหลังจากที่เป็นไข้หวัดนะคะ วรดาก็ดีขึ้น กินยาตามหมอสั่งแล้วก็ไปฉีดยาแล้วก็อบนะคะ อบด้วยสมุนไพรนะคะ เอาตะไคร้เอาข่าเอาใบมะกรูดใส่หม้อไฟฟ้าใบใหญ่แล้วก็ห่มห่มแต่เช้า แล้วก็ตอนเย็นก็ดีขึ้นนะคะพ่อแม่พี่น้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาถามไถ่ขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะวรดาก็ไม่มีอะไรตอบแทนได้แต่คำว่าค้าขายด้วยความจริงใจซื่อสัตย์นะคะ เอาสินค้าที่ดีตรงปกให้ท่านทุกทุกท่านนะคะ ท่านใดเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วก็ขอให้ท่านดู อี พี ให้ดีนะคะ อี พี ของเราคือ หนึ่งพันหกร้อย กว่าแล้วนะคะ อี พี ของเรานะคะ อี พี แล้วก็เป็นแบบนี้เรียกว่า number นะคะ เรียกว่า number เนาะแบบนี้เรียกว่า number นะคะ อี พี คือ หนึ่งพันหกร้อย กว่านะคะ ให้ท่านฟัง อี พี นะคะ ดู อี พี แล้วก็ฟังราคาด้วยนะคะ ตอนนี้รู้สึกจะดีขึ้นกว่าเดิมนะคะวรดาซื้อไมค์มาใช้นะคะ ลูกสาวสั่งมาให้ก็ตัดเสียงออกนะคะ จากเสียงรบกวนมากๆก็ดีขึ้นเยอะนะคะ ตอนแรกเราก็ซื้อมาเหมือนกันแต่มันไม่ตัดเสียงก็เลยเอาทิ้งไปนะคะ ตอนนี้ก็เลยพอดีอ่ามีคนที่เขาเคยใช้นะคะ เขาแนะนำว่ายี่ห้อนี้ดีก็เลยให้ลูกสาวสั่งมาให้นะคะ น้องสาวเขาเคยใช้เนาะก็เลยเออโอเคนะคะ ราคาเงินร้อยแต่เท่ากับราคาเงินพันโอเคอยู่นะคะไมค์รุ่นนี้นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ก็มีเสียงชัดเจนนะคะ วันนี้วรดาก็มาพบพ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมนะคะวรดาก็จะเอาเสื้อที่ไม่อัดกาวมานะคะแต่ช่างก็ตัดมาให้เรื่อยๆนะคะ สินค้าของวรดารับรองไม่ตกค้างรับรองสินค้ามีใหม่ตลอดนะคะ วันนี้วรดาจะมาขายในราคาเดียวกันนะคะ ผ้าไม่อัดกาวตัวละสามร้อยเท่านั้นจริงๆวรดาจะแยกนะคะ อกสี่สิบสี่ สอง สามร้อยหรือสามร้อยห้าสิบนะคะ แต่วันนี้วรดาจะรวบคลิปเลยนะคะ ตัวละสามร้อยเท่านั้น หากท่านอยากได้เบอร์ไหนก็สามร้อยเหมือนกันนะคะ กติกาก็เช่นเคยนะคะ คือ โอนเงินก่อนเท่านั้นค่าส่งห้าสิบบาทต่อหนึ่งรอบบินนะคะหนึ่งรอบบินนะคะ ท่านจะเอากี่ตัว โอนเงินในหนึ่งรอบบินก็คือห้าสิบบาท แต่ถ้าท่านสั่งหลายๆรอบนะคะ หลายๆรอบที่ท่านจะให้รอส่งพร้อมกันก็คือต้องจ่ายจ่ายในรอบบินเหมือนกันนะคะ คือเป็นบินเป็นบินไปนะคะ ค่าขนส่ง แต่วรดาเพิ่มเติมนิดหน่อยก็คือทางไกลอย่างยะลาเรียกว่าพื้นที่ทางไกลเพิ่มอีกสี่สิบบาทนะคะสี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ อันนี้คือกติกาของเราดั้งเดิมแล้วนะคะ เพื่อให้ท่านได้สินค้าดีๆ ท่านดูท่านชมนะคะ ท่านพิจารณาว่าท่านชอบอันไหนแบบไหนท่านก็รับไปเลยนะคะ วันนี้เราก็มาให้ท่านสวยๆงามๆเหมือนเดิมนะคะ สตาร์ทเลยนะคะ สตาร์ทตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือ เสื้อตัวนี้นะคะ อก สี่สิบสี่ นะคะ อก สี่สิบสี่ นะคะวรดาสตาร์ทเพียงตัวละสามร้อยบาทนะคะพ่อแม่พี่น้องคะลายนี้ลายราชวัตรนะคะ หมดแล้วหมดเลยตอนนี้ไม่มีผ้าแม้แต่ชิ้นเดียวนะคะ ต้องมีผ้าถึงจะตัดได้นะคะ ผ้าแต่ละผืนตัดสุดผ้าแล้วไม่มีไม่มีเพิ่มเติมนะคะ จะทำซิกแซกไปอย่างอื่นก็ไม่ได้นะคะ ต้องทำในสุดผ้าเท่านั้นนะคะสามร้อยบาทเท่านั้นหากท่านต้องการทักมาเลยนะคะ เราขายในราคามิตรภาพนะคะ ตัวละสามร้อยอกสี่สิบสี่ number หนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ผ่านไปตัวนี้ก็อกสี่สิบสี่นะคะ ลายนี้ก็สวยหนาเนื้อดีนะคะ เนื้อแน่น ผ้าตัวนี้จะแพงกว่าปกติ แต่วรดาก็เอามาให้พ่อแม่พี่น้องในราคาเดียวกันนะคะ เพียงตัวละสามร้อยท่านเอาหลายตัวก็ค่าส่งห้าสิบบาทนะคะ ซื้อพร้อมกันบิลเดียวกันนะคะ ในราคาตีเป็นรอบเป็นรอบนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สามร้อยบาทเท่านั้นอกสี่สิบสี่นะคะ ตัวที่สองก็อกสี่สิบสี่นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ต่อมาเป็น เบอร์ที่สามนะคะ number สามนะคะ number สามนี้ก็อกสี่สิบสี่นะคะ number สามนี้ก็อกสี่สิบสี่นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านต้องการท่านอยากได้อะไรทักทายกันเข้ามาได้นะคะ วันนี้เราก็มาให้ท่านพิเศษชิวชิวชิวเลยนะคะ ตัวละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ อกสี่สิบสี่เหมือนกัน number สามนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจรีบทักเข้ามาเลยนะคะ จัดการให้เลยในราคามิตรภาพนะคะ ตัวละร้อยเออตัวละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ โอเค ผ่านไปสามตัวแล้วนะคะ คือสาม number มาตัวนี้นะคะ อกสี่สิบสองถ้าวรดาใส่นะคะ จะหลวมนิดหนึ่งถ้าใส่เต็มเปี้ยคือสี่สิบแต่อันนี้เราต้องใส่หลวมเพราะผ้าตัวนี้มันไม่ยืดนะคะ นี่ก็พิเศษให้นะคะในราคาสามร้อยบาทเช่นกัน หากพ่อแม่พี่น้องต้องการเอาไปฝากเอาไปใส่เอาไปต้อนลูกหลานก็คุ้มค่าทุกนาทีนะคะ เป็นผ้าคามแท้ของสกลนครเนาะสินค้าของเราไม่มีสินค้ามาจากจังหวัดอื่นนะคะ เป็นสินค้า handmade นะคะ คือทอมือมาจากจังหวัดสกลนครอำเภอถ้ำเต่านะคะ บ้านถ้ำเต่าอำเภออากาศอำนวยของสกลนครเท่านั้นนะคะ เป็นผ้าคามน้ำดีเมืองสกลนครเรานะคะ อันนี้เป็นสีล้วนนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะสีล้วนนะคะ สีล้วนเป็นคามน้ำหนึ่งเลยนะคะ สีเข้มนะคะ สวยแท้แน่นอนสีตะกอนะคะ ตัวนี้เราก็ยังมาจัดโปรให้ท่านนะคะ ในราคาพิเศษเพียงสามร้อยบาท หากท่านใดสนใจรีบทักเข้ามาเลยนะคะ หากท่านใดอยากได้สวยๆงามๆรีบเลยนะคะ รีบเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงแท้แน่นอน สินค้าเขาของเรามีพร้อมจัดโปรให้ท่านนะคะ สินค้าของเราสวยทุกผืนสวยทุกผืนนะคะ สวยทุกตัวนะคะ พิเศษสามร้อยบาทนะคะ โอเค ตัวนี้ก็อก สี่สิบสอง นะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจรีบทักเข้ามาเลยนะคะ number หก สินค้าดีมีคุณภาพนะคะ ต้องเป็นผ้าคามของจังหวัดสกลนครเท่านั้น สินค้าดีมีน้ำหนัก สินค้าดีภูมิปัญญาของคนไทยเรานะคะ ในราคามิตรภาพตัวละ สามร้อย บาทนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ วันนี้วรดาก็มาจัดโปรให้ท่านชิวชิวชิวเลยนะคะ ชิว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 นะคะ ราคาเบาๆนะคะ ตัวละ สามร้อย บาทนะคะ อันนี้ number หก อก สี่สิบสอง นะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ต่อมาอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็อก สี่สิบสอง นะคะ เรายังมีนะคะ อก สี่สิบสอง ใส่ดีดีนะคะ ใส่ดีใส่เบาผิวผิวนะคะ ผิวใส่สบายมากเลยนะคะ ตัวนี้เราก็มาจัดโปรให้ท่านเพียง สามร้อย บาทนะคะ ขอยกให้ท่านเป็น number เจ็ดนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะหากท่านใดอยากได้สินค้าใส่สบาย ใส่เบาๆ ไม่ไม่ระคายเคืองผิวหนังก็คือผ้าคามแท้ของสกลนครนะคะ คือผ้าคามแท้ของสกลนครของเราเท่านั้น ภูมิปัญญาของคนภาคอีสานโดยตรงเลยนะคะโอเคนะคะ number เจ็ดผ่านไป ต่อมาตัวนี้เป็นอก สี่สิบ นะคะ ถ้าแบบพูดอย่างวรดาใส่ก็ใส่ได้นะคะ อก สี่สิบ แต่มันจะตึงนะคะ ตึงเหมือนเสื้อยืด แต่เสื้อแบบนี้เราต้องใส่รวมนิดหนึ่งนะคะ โอเค อก สี่สิบ นี้นะคะ ก็มาจัดให้ท่านเหมือนกันนะคะ เพียง สามร้อย บาทนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะท่านใดอยากได้ใส่เสื้อสบายสบายเบาๆนะคะ ท่านจะเอาไปฝากไปต้อนคุณยายก็ได้นะคะ อันนี้ไม่ได้ว่าใส่ต้องใส่แต่กับผ้าคามนะคะ ใส่กับกางเกงยีนก็สวยนะคะ ใส่แบบเท่ๆนะคะ ใส่เป็นผ้าสิ้นก็ได้นะคะ ใส่เป็นกระโปรงก็ได้นะคะ ใส่ได้หลายรูปแบบนะคะ ใส่ไปวัดนะคะ ใส่ไปทำบุญใส่บาตรก็ได้นะคะ ใส่ได้ทุกสถานการณ์นะคะ เป็นผ้าคามของสกลนครเรานะคะ โอเค ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็อก สี่สิบ นะคะ ตัวนี้ก็อก สี่สิบ เป็นผ้าคามแท้เหมือนกันแต่ทำตาลายฮอตนะคะ ลายโบราณนะคะ เป็นลายผ้าขาวม้านะคะ หอมหอมคามเราโดยตรงเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจรีบทักเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ช่วงนี้ช่างยังไม่ว่างตัดเพิ่มเติมนะคะ เอาเท่าที่มีไปก่อนเนาะ เพราะว่าช่างงานเยอะมากเลยนะคะ เราก็เอาเท่าที่มีไปก่อนนะคะ วันนี้เราก็มาให้ท่านพิเศษเลยนะคะ สวยจริงๆแค่ สามร้อย บาทนะคะ สามร้อย บาทหาที่ไหนไม่ได้นะคะ บางคนบางที่ขาย ห้าร้อยห้าสิบ นะคะ แต่วรดาขายหน้าร้านวรดาก็ สามร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ แต่อันนี้เราขายหน้าไลฟ์ของเราพิเศษเลยนะคะ สามร้อย วรดาขายหน้าร้าน สามเก้าเก้า นะคะ สามเก้าเก้า ไม่ลดนะคะ แต่นี่วรดาก็มาโปรให้พ่อแม่พี่น้องในหน้าไลฟ์ของเราราคาพิเศษนะคะ เพียง สามร้อย บาทเท่านั้นจ้า โอเคนะคะ <coughs> ในคลิปนี้เราเป็นเสื้อไม่อัดกาวมาให้ท่านมีเก้าตัวนะคะ เราจะมาขอแถมตัวนี้นะคะ เป็นกระเป๋าสะพายแบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะกระเป๋าสะพายตัวนี้จริงๆขายใบละแปดร้อยบาทนะคะ แต่เรามาขายในราคามิตรภาพนะคะ ตอนนี้นะคะห้าร้อยบาทพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรับเลยนะคะเหลือใบเดียวนะคะวรดาเอามาสามใบขายไปแล้วนะคะ ใส่ง่ายนะคะตัวนี้เนี่ยค่ะใส่เก๋ๆเวลาเราเดินทางนะคะ เราใส่แบบนี้นะคะ เก๋ๆนะคะ ใส่เดินทางง่ายๆนะคะนี่ค่ะ ใส่ได้เยอะไม่ไม่กลัวอันตรายนะคะ ขึ้นเครื่องก็ได้ขึ้นรถก็ได้ ใบนี้ห้าร้อยบาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านต้องการทักทายกันเข้ามานะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรามีพร้อมจะส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องให้ที่อยู่ให้ตรงนะคะ ให้พ่อแม่ให้ที่อยู่ชัดเจนนะคะ ที่อยู่ของท่านสำคัญมากและเบอร์โทรนะคะ ท่านไม่ต้องนั่งกังวลรอนะคะ ว่าท่านจะไม่ได้รับสินค้าท่านได้รับแน่นอนนะคะ เพราะเรามีปลายทางหรือมีเส้นทางของสินค้าที่เราส่ง พอเราส่งไปปุ๊บเราจะดูในโทรศัพท์ของเราเลยนะคะ เราจะมีเส้นทางในไลน์นะคะว่าสินค้าถึงมือท่านหรือยังแม้กระทั่งบางครั้ง ถ้าพนักงานเซ็นรับโดยที่ไม่เอาให้ท่านเราก็รู้นะคะ ท่านไม่ต้องกังวล ถ้าท่านสนใจหรือข้องใจ ไม่สะดวกใจหรือไม่สบายใจอยากรู้ให้โทรถามวรดานะคะ จากเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า เก้า หก เบอร์เราลอยไว้ด้านบนให้ท่านสามารถโทรได้นะคะ หรือหากท่านไม่อยากเสียเงินค่าโทรท่านก็ add ไลน์มานะคะ เป็นเพื่อนวรดาก็ say hello จากไลน์มาได้นะคะ ท่านจะไม่ต้องเสียเงินนะคะ ในคลิปนี้ก็มีสินค้าดีๆให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ หากท่านต้องการอะไรก็ทักทายกันเข้ามานะคะ พ่อแม่พี่น้องคะวรดายินดีที่จะดูแลท่านวรยินดีที่จะตอบนะคะ ช่วงนี้ช่วงบ่ายนะคะ หากวรดาตอบช้าก็ขออภัยด้วยนะคะ ช่วงนี้รู้สึกสุขภาพไม่ปกตินะคะ เป็นไข้หวัดแต่ก็กินยาดีขึ้นเยอะแล้วล่ะค่ะ บางทีวรดาอาจจะปิดเสียงโทรศัพท์นอนเนาะไม่ได้ยินก็ขอให้ท่านโทรอีก หรือถ้าท่านมีไลน์ท่านแคปแล้วก็ส่งลงไลน์มานะคะ ว่าท่านจะเอาเบอร์ไหนนำเบอร์ไหนนะคะ หรือถ้าท่านแคปไม่เป็นให้ท่านบอก อี พี ข้อสำคัญ อี พี แล้วก็ number นะคะ ให้ท่านทักลงมาไว้เลยวรดาจะเปิดดูตลอดนะคะวรดาจะไม่ทิ้งไลน์นะคะวรดาจะดูของลูกค้าตลอดนะคะ ให้ท่านทักไว้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตา ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุน ขอบคุณทุกคนที่ให้คำแนะนำขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณทุกคนที่มีความเมตตาต่อวรดาตลอดมานะคะ ขอบคุณจากความจริงใจของวรดาผ้าคามตัวเล็กๆคนนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ